อุ๊ย สวัสดีค่ะ นั่นตัวอะไรนะ อุ๊ย น่ารักจังเลย นางบัว ตอนแรกนึกว่าเป็นแมวนะคะ ดีนะที่ ที่เอาอาหารแมวใส่มาในถุงด้วยค่ะ ว้าย อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะคะ ดูให้ให้ดูหน้าเขาชัดๆ เนี่ย ภาพมันมันมัวมัวยังไงไม่รู้ ภาพไม่ชัด ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้ว เขาจะได้ ว้าย ตัวอะไรเนี่ย สกังก็ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาอาหารให้เขา ภาพอาจจะ ดีนะที่หมาเราไม่เห่า ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ เขาจะได้ เขาจะได้ช่วย อึ๊บ โยนอาหารให้ หางไม่มีขนเลย น้องจ๋า อ่ะ น้องกินนะ น้องกินนะจ๊ะ ว้าย มาเจอเดยวเออนะเขาได้กลิ่นค่ะ เขาดมกลิ่น อ่ะ น้องกินนะจ๊ะ ดีนะที่นางนวลไม่เห็น ถ้านางนวลเห็นนะคะ บินลงมาเป็นฝูงเลยนะ อ่ะ น้องกิน อ่ะ โอ้โห ได้กลิ่นแล้ว ได้กลิ่น โอ้ย ไปนั่งหลบอยู่กอกอกุหลาบ มาจากไหนเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้นั่นน่ะค่ะ น่ารักจังเลย ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้ว ถึงคนอื่นเขาเห็นเขาก็เขาก็ไปแจ้งค่ะ เพราะว่าจะได้ช่วยนำเขาไปในที่ที่ปลอดภัย อ้าว กินเลย เดี๋ยวก่อน ไปดูหน้าเขาใกล้ๆสิ หมาเราไม่เห็น หมานั้นเป็นสัตว์ที่ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ บางครั้ง นี่ หางไม่มีขน น้องจ๋า ว้าย ขนยาวๆเหมือนเม่น แต่ไม่ใช่เม่นค่ะ อุ๊ย มาจากไหนเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าบริเวณแบบนี้จะมี จะมีสัตว์แปลกๆ เพิ่งเห็นครั้งแรก ไม่ใช่แรคคูนนะคะ แรคคูนหน้าตาไม่เป็นแบบนี้ น้องจ๋า ว้าย เหมือนตัวที่เหมือนตัวที่คนเขาเลี้ยง คนเอามาปล่อยหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ไม่น่าจะใช่ คนไม่เอามาปล่อยหรอกค่ะ ถ้าเขาไม่เลี้ยงเนี่ย เขาจะเอาไปให้ตรง ตรงมูลนิธิ แล้วมูลนิธิเขาก็จะเอาไปขายต่อนะคะ ไม่ใช่เอาไปขายต่อค่ะ นำไปเหมือนกับว่า ไปฝากราคา นึกคำพูดไม่ออกจริง ไปใส่ราคาแล้วมีคนใจบุญเอาไปเลี้ยงค่ะ ว้าย ไหนดูใกล้ๆสิ น่ารักจังเลยอะ ถ้าลูกสาวมาเห็นเนี่ยลูกสาวจะชอบเนี่ย ว้าย น้องจ๋า หางน่ากลัวน่ากลัวหาง หางไม่มีขน หางน่ากลัวจังเลยค่ะ นู่นน่ะส่วนหาง เราจะไปดูใกล้ๆ หน้ายาวๆ นี่ค่ะหน้าเขาน่ะ น้องมาจากไหนเหรอ ว้าย น่ารัก คงหิว เมื่อกี้เนี่ยค่ะโยนอาหารแล้วโยน โยนไม่ถึงตัวเขา น่ารักจังเลย นู่นน่ะค่ะ นี่ นั่น น่ารัก ไว้พบกันใหม่วิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ